เครื่องมือวัดและทดสอบสายสัญญาณ linkiq เครื่องนี้สามารถทำอะไรได้บ้างค่ะ สวัสดีค่ะ บริษัทไฟฟ้าอุตสาหกรรมจำกัด เราจะมา unbox เครื่องมือวัดและทดสอบสายสัญญาณเครือข่าย รุ่น linkiq ของแบรนด์ Fluke Networks เครื่องนี้นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนค่ะ ว่าเครื่องมือวัดและทดสอบสายสัญญาณ linkiq เครื่องนี้สามารถทำอะไรได้บ้างค่ะ มองง่ายๆเป็น สอง part นะคะ หนึ่ง กลุ่มงาน ยู ที พี หรือสายแลนสามารถเช็คความยาวสายได้สูงสุด สามร้อยห้า เมตรค่ะ ตรวจเช็คระยะสายขาดสายช็อตได้ สามารถบอกได้ว่าสายขาดสายช็อตที่ช่วงไหนค่ะ ตรวจสอบการเข้าหัวสายถูกหรือการเข้าหัวสายผิดได้ด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ สามารถเช็คคุณภาพของสายได้ด้วยนะคะ สอง ค่ะ กลุ่มของ Network linkiq เครื่องนี้ค่ะ ตรวจเช็ค พี โอ อี ได้ แปด คลาส สามารถบอกคลาสของ พี โอ อี ได้ บอกค่าเสียไฟได้ค่ะ และสามารถตรวจจับสวิตช์ที่เชื่อมต่อ และบอกพอร์ตสวิตช์นั้นๆได้ หากเรามีการตั้งชื่อพอร์ตของสวิตช์นั้นๆค่ะ และสามารถ ping สัญญาณส่งสัญญาณไปยังคอมพิวเตอร์ผ่านโปรแกรม LinkWare พี ซี ค่ะ linkiq เครื่องนี้นะคะ ในกระเป๋ามีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยค่ะอ่า อันดับแรกนะคะจะเป็นกระเป๋ารูปทรงประมาณนี้นะคะ แล้วก็ที่มากับกระเป๋าตัวนี้ก็จะเป็นตัว linkiq หน้าจอจะเป็นหน้าจอทัชสกรีนค่ะ มีปุ่มกดเปิดกดปิดตรงนี้นะคะ ส่วนด้านหลังจะมีรูปทรงประมาณนี้ค่ะ linkiq เป็นแบตลิเธียมค่ะ ชาร์จหนึ่งครั้งสามารถใช้งานได้ หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะ จะมีหัวชาร์จอะแดปเตอร์ตัวนี้มาให้ มีตัวรีโมท ไอ ดี หนึ่งตัวนะคะ ตามนี้เลยค่ะ แล้วก็มีสายแลนค่ะ สาย ยู ที พี มาให้หนึ่งเส้น มีสาย ยู เอส บี Type C มาให้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสายคล้องในลักษณะในการทำงานนอกสถานที่เพื่อความสะดวกสบายค่ะ หากสนใจเครื่องมือวัดและทดสอบสายสัญญาณเครือข่ายรุ่น linkiq ของแบรนด์ Fluke Networks นะคะ ติดต่อเข้ามาได้ที่บริษัทไฟฟ้าอุตสาหกรรมจำกัดค่ะ ขอบคุณค่ะ